กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคน สวัสดีตอนเช้าๆครับผมทุกคน วันนี้ผมได้หมูยอกับหมูพวงมากินกับข้าวเหนียวนะครับผมทุกคนนี่ ผมได้ทำการตัดผมใหม่แล้วผมทุกคน ผมคือว่าผมตัดเองเมื่อคืนนะผมทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนร้านตัดผมปิดแล้ว เพราะว่า ผมตัดรอบข้างมาเสร็จมาบ้างแล้ว ผมก็เลยตัดแค่ข้างบนก็เลยตัดง่าย แค่ปื๊ดปื๊ดอย่างนี้ก็เสร็จแล้วทุกคน อืม น้ำพริกใส่ปลาร้าแล้วก็พริกผงครับผมทุกคนแล้วก็ ผงชูรสน้ำปลานิดนึงน้ำเปล่า ขอให้ทุกคนกินข้าวเช้ากันเยอะๆด้วยครับผมทุกคน ทุนดู เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับ
ทำเช้า
อ้าวพี่มังกรนี่นะ
ไม่มีใครนี่เลย เออ ก็อันอันเก่าอ่ะสวย แต่อันเนี้ยอันนี้เท่
ก็เลยมานั่งตัดที่ที่ห้องเลย
คือ คือมันละคนละสไตล์ไงคือสไตล์อันเก่าสไตล์
มองว่าเฮ้ยไอ้พลทหาร
แต่อันเนี้ยเท่
มันปลดประจำการแล้วนี่หว่า
อันนี้เหมือน เหมือนพี่แบงค์
แต่เราก่อนเดี๋ยวมันก็ยาวแล้ว
อันนั้นอันนั้นอันนั้นศึกใหม่ อันนี้มันยังมีมันยังมีกรอบของมันอยู่ไหนไหม
เหมือน เหมือนพี่แบงค์วงแคทเหมือนเหมือนเหมือนฮะ
เอาน้อยมันเลย
เอาน้ำมันมวยตรงไหนอีกล่ะ มันมีกลิ่นน้ำมันมวยอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่มีนะ มีแต่กลิ่นคนพิการนะทุกวัน
แต่คนแก่
จะเดินเดี้ยงเดี้ยงอยู่นั้น
ได้ไหมพัดลมมุด หัวได้พัดลมไหม
ได้แล้ว
จะซื้อมาทำไมหน้า ซื้อมาทำไมตั้งหนาตลก
ไม่เมีย
อ๋อ นู่น มันไปมีมีลมอยู่ต้นไม้ต้นนู้นนู่น ปิวหัก
เราไปลองไปนั่งตรงนู้นไหม
ปิวแทบหักอันนี้มันไม่มีลมอ่ะ
ใช่
เออมาแล้ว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 
นี่ป่ะลมโยกเต็มเลย
เออมาแล้วมาแล้วโยกเลย
ทุกคนคือว่าตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะกับลุงกรจะไปหาอะไรกินก่อน
แล้วพี่อู๊ดคิดว่าเราจะกินอะไรดี
ไปดูก่อนครับ
หืม
แล้วเราค่อยสตาร์ทรถไปนู่นปื๊ดเลย
ไปดูก่อนแล้วเราค่อยคิดเหรอ
ใช่แล้วแล้วเราค่อยหาที่นั่งกินอีกรอบนึง
อืม นกไปไหนแล้วอ่ะ
นกมันอยู่นู่นผมไปจับมันมาแล้ว ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้มันไปอยู่ในป่าผมไปหามันจนเจอ
ได้มาไว้ไหนอ่ะ
ผมก็เอามันไปวางไว้ตรงนู้นมันก็บินไปตรงอยู่ข้างๆต้น ต้นกระถิน
เหมือนเหมือนเดิม
มันบินอยู่ข้างๆต้นกระถินทุกคน
อื ม
ทุกคนเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินกันก่อนครับผม มันนึกว่าเราจะทำมันเนี่ย
อืมมันเย็นแล้ว
เจ้าดำ
ไอ้ขาวในตัวมัน
เออ มันมานอนตรงน้ำเอไงเพราะน้ำเอตรงบ้านหลังนี้หยดตรงหน้าบ้านใช่ไหมแล้วมันมานอน
อืม มันก็เย็นน่ะดิ
มันเย็น
อืม
เจ้าดำที่เราได้ทำการให้อาหารหมาไม่ใช่ให้อาหารมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอาหารหมาที่เราวางไว้ตรงนี้เราได้ทำการให้มัน
อืม อืม
นี่วันนั้นเขามา มาเอาไอ้นั่นน่ะตรงเนี้ยเลย เขามาหักตะลุงนั้นมาหักเป๊บหักเอาดื้อๆเลยตรงก่อน
เหรอ อืม อืม ท่อน้ำไอ้นี่เขา
เออเขาน้ำเขาเปิดใส่ต้นมะขามไม่ใช่
เหรอ
ต้นมะม่วง
ไปหอมเขาเฉย เหรอ
ใช่
โอ้โลกมนุษย์เรานะ
เราจะไปทางไหนดีลุงก่อน
นั่นน่ะดิ
ไปทางนี้ดูปะล่ะ
อ่ะไป
นี่เราได้ปลานิล ลูกโกตัวหนึ่งแล้วก็ของผมตัวหนึ่งนี่ โอ้ปลานิลแซ่บๆ
รถโอนกันไปอย่างเร็วเลยเมื่อกี้
เร็วมากลุงก่อน
ไป
ทุกคนคือว่า
งูเห่า
ทุกคนได้ไปซื้อน้ำมาแล้วน้ำบิ๊กซีสบู่
อืม อืม งูเห่า เดี๋ยวเราก็ไปถึง จุดหมายปลายทางกว่าจะนั่งกินข้าวเสร็จ ไงสาวน้อย
ลอตเตอรี่
สาวน้อยมอง
เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อเลยนะ
เออ
ใช่ไหมลุงกร แล้วลุงกรเราจะไปทางไหนดี
ฮะ เราต้องออกเราต้องออก เอาไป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 
นี่น้องอยู่นี่
เหรอ อ๋อ
ดูเห็นป่ะสองตัวเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อดีแล้วอยู่ร่มมาดีแล้ว
ใช่
มันจะรอดไม่รอดอ่ะเพราะว่า
นั่นเลย
ปัจจุบันนี้แม่มันยังหาอาหารให้มันกินอยู่หรือเปล่าที่มันซ้อมบินเนี่ย
ใช่
อ่าใช่ไหม เอาตรงไหนดี
ลุงกรว่าเย็นป่ะ
ถ้าจะเย็นต้องช่วงนู้นเย็นกว่าเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไปแล้วไม่ต้องถามถ้าจะเย็นช่องนู้นเย็นกว่าเพราะมันลม
ผมกลัวโดนตะปูเมื่อกี้
เพราะลมมันวิ่งเออใช่เห็นแล้ว เพราะลมมันวิ่งอ่า
โอ้โหตรงนี้เย็น
ใช่ไหมตรงนั้นลมมันไม่วิ่งเพราะตรงนี้มันเป็นทางทางลมวิ่ง
อืม ว้าวทุกคนเรามาเปลี่ยนบรรยากาศในการกินข้าว
นึกว่าจะจอดขวางเลย
ได้ปะ ว้าว
เออขวางเลยขวางประตูตรงนี้เลยแล้วลมผ่านเลย เออเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเนี่ยให้ลมผ่านตรงนี้เลยตรงนี้หยุดเลยนี่นี่นี่
โอ้โหลุงกรสุดยอดเลย
ลมยิงๆเลยแน่นอนอย่างเงี้ย อืมอ้าว
ผมกินข้าวครับผมทุกคน
กินเลยไหม จะลงไปกินนู่นอ่ะ
ไม่ผมตั้งกล้อง
ต้องเล่นข้างบนบนบนบ้านเลยน้ำมือน้ำน้ำเนื้อไม่ต้องล้างกันเลยเนี่ยดูแล้วเนี่ย มือไม้ไม่ล้างเลยเอาแล้ววะมันโน่นโน่นมีน้ำอยู่นะ นี่น้ำกรดน้ำกรดน้ำเปล่าเราล้างมือกันก่อน
ลุงกรซื้อน้ำอะไรมาบ้าง
เฮ้ยเอาวาง วางกินกันตรงนี้ น้ำน้ำนี่คือน้ำกินเราสองคนไงแต่น้ำน้ำน้ำนี่คือน้ำล้างมือนี่นี่นี่เอาน้ำล้างมือก่อนอ่ะเอาลุง ลุงอันนี้ให้ก่อน ลุง
ใช่น้ำอะไรเนี่ย
เอ้ยน้ำล้างมือโอ้โห ลุงล้างให้ให้เออให้อุดล้างก่อนอ่ะมาอุดจับให้ลุงมั่งให้ลุงล้างมั่งผัดกัน
เออพอแล้ว
ถึงหรือเปล่า
เละ
อ่ะอ่ะพอพอพออ่ะแข็ง จบ สบายที เอาฝามทิ้งไว้ไหนวะ มาหันหน้าหากันคนละฝั่งลมก็เย็นด้วย นี่นั่งอยู่บนนี่
เอาเลยเลย
เอ้ยนี่นั่งอยู่นี่
ไม่เป็นไรนั่งเลยผมจะนั่งอยู่นี่
อู๊ด โอ้ยมันนั่งไม่ลุงนั่งตัวสูงไม่สูง
ไม่เกี่ยว
ตัวมันไม่สูงมันก็นั่งกันไม่ได้ไง
ไม่เกี่ยวเลยลุงกร
นั่งได้ไหมเนี่ยลมดีไหม
โอ้ยมเย็น
เอออย่างเงี้ยพอพอลุ้นอยู่
เละบอก
ตัวเดียวอ่ะ
ผมว่าจะเปื้อนบอกเขาเนี่ยก่อน
นะ นี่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 เอาเอานี่ออกเอานี่ออกเอาปลานิลออกคุณเอาปลานิลออก เอาปลานิลเอาปลานิลออก เอาทั้งทั้งทั้งถุงเลยเอาทั้งถุงออกทั้งถุงก่อนเออเอาเราเอานี่มาวางนี่วางนี่เออเนี่ย ไม่เปื้อนบอไอ้เปื้อนไปไหน อืมนี่ อันนั้นก็วางต่อเลยอืมนั่นแหละวางตรงไหนก็ได้ เออ เปื้อนละ โอ้โห จะจะกินสักเท่าไหร่วะเนี่ย ปากไม่ได้หิวเท่าไหร่เลยเนี่ย
ใช่
อืม กล้องมันเหมือนจะส่งมานี่อยู่ กล้องตัวนู้น ส่งมาดูเราวิ่งขับรถผ่าน ตัวไหนก็เหมือนกันใส่ไป
เพราะว่าถ้าลูกพี่เห็นเรากินบนบ่อเนี่ยจะว่าแน่
ฮะ
ไม่เหลือ
จริงอะ เนี่ยเสียหายเนี่ย
นี่น้ำพริกนี้ได้อยู่นะ
อืม
เผ็ดดี
เราจะไม่คนละขวดผมจะกินแล้ว ขวด จะลงข้างล่างเราจะเอาอะไรลงวางอ่ะ อืม
นี่ไม้กระดานอยู่
ไหนอ่ะ
อืม
เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวผมไปเอาไม้กระดานมา
เอางั้นเหรอ
ใช่
เอา ลงข้างล่างก็ลงเดี๋ยวเขาจะ
อืม
แต่มันไม่ได้เสียหายนะเนี่ย ถ้าเรากินอย่างผู้ดีอย่างนี้ไม่เป็นไร ไม่โดนบอกอยู่แล้ว ใช่ไหมเราก็เห็นเห็นอยู่
ใช่
กินทีละตัวแล้วพอถึงเวลานี่เรา อีกตัวหนึ่ง เผื่อ ใช่ไหมเผื่อเราไม่ได้กินหมดก็จะได้
อืม
เก็บไว้กินเก็บไว้ใช้พี่ว่าเก็บไปได้ผมเก็บไปได้ งานพัน ตึก ตึกที่มันตรงกับไอ้เนี่ย
มาดู
ตึกที่มันตรงกับซอยนี้คุณเห็นไหมตึกนู้นน่ะ
ฮะ
เนี่ยแหละซอยนี้ซอยที่เราออกไปเห็นไหมเห็นตึกนู้นป่ะ
อืม
ตรงเป๊ะเลยนะตึกนู้นน่ะ
อืม
ตึกตีสูงเห็นป่ะ
ที่ไหน
นู่นน่ะตรงนู่นน่ะตรงถนนไปน่ะ
อ๋อ
พี่พูดว่าเป็นตึกใคร
ไม่รู้เลย
นั่นน่ะดิตึกอะไรวะเนี่ยทำไมเซ็นทรัลน่ะ
ใช่เหรอ
ไม่น่าถึงนะ
ไม่น่าถึง
อืม
ขอดูปลานิลกับน้ำพริก
ปลานิลกับอะไรนะ
น้ำพริก
น้ำพริก อร่อยไหมล่ะ
ได้อยู่ ตอนเที่ยงขอให้พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยกันด้วยผมทุกคน
อ่ะจับ จับหัวจับหัวพริก อ่ะพริกตอนนี้อ่ะงามไส้เลยพริกลงกลาง
คนดู
เนื้อล้วนๆ
กินข้าวกันเยอะๆจะได้มีแรงทำงาน
อืม
พอแล้วอิ่มแล้วทุกคนวันนี้
นี่ลมมาด้วยเป็นไง
เดี๋ยวเรือนี้เราก็เก็บไว้
เออ
เดี๋ยวตอนช่วงบ่าย
มาแล้วลมมาแล้ว
หิวทุกคน
หิวเอาอีกใช่ไหม ข้าวเหนียวยังมีอยู่นะพี่อุ๊ด
ตัวนี้เก็บไว้
นี่เอาข้าวเหนียวนี่ใส่ไปด้วย เกลือ เผื่อหิวจะได้จ๊อกแจ๊กกัน นมนมนมวิวนะ
ได้ได้
อืมเดี๋ยวลุง ลุงคิดว่า
อันนี้นะเดี๋ยวเราเอาไปทิ้งที่อู่
เอาตรงไหนดีวะเอาตรงนี้ดีกว่าข้างหลังนี่ดีกว่า เราจะวิ่งผ่าน
เดี๋ยวเราต้องล้างเบาะให้ลูกพี่ด้วยนะเนี่ย
ฮะ
ล้างเบาะ
เหรอ
มันเปื้อน
เพื่อนเยอะไหม เปิดแอร์เย็นๆนอนเนาะ อย่าบอกใครเลยเว้ย
นั่งแล้วโอ้โหเปียกน้ำ
เพื่อนจะขายรถ เพื่อนจะขายรถตู้ให้สามหมื่นกว่ายังไม่มีตังยาเลย
ใช่เหรอ
ถ้าได้รถตู้ไฮเอ็ดสักคันมาจอดนี่โอ้โห แอร์ด้วยนะ แอร์อย่างของลูกพี่แอร์เคลื่อนที่อย่างของลูกพี่ตัวหนึ่งโอ้โห
อืม
เสียบนอนกลางคืน สวรรค์ที่ผายเลยเย็นมาก็มาเสียบนอน
ใช่ ทุกคนคือว่าผมได้ทำการกินข้าวเสร็จแล้วผมทุกคน
ไปแล้วเว้ยเอ้แต่อ้วนไปแล้วแต่อ้วนมันมันครบเวลาแล้วเหรอเนี่ย
เลอะ เดี๋ยวเราจะนอนพักผ่อนแล้ว
ฮะ
ล้างเบาะอะไรเรียบร้อยแล้วผมทุกคน
มันจะครบเวลาไวจังวะ
ล้างเรียบร้อย
เออ
น่าจะน่าจะเล็กอันนี้มันเล็กมากนะเล็กกว่านิ้วก้อยอีกผมก็ใส่อยู่
ไอไอสิบมิลนี่จะใหญ่ใช่ไหมเซนหนึ่งใช่ป่ะ
คนนึงคนซื้อนมมา
อ๋ออ๋อสิบมิลคือไอเซนหนึ่งนะใช่ไหม สิบมิลนี่คือหนึ่งเซนนะใช่ไหม เออหนึ่งเซนติเมตรอ่ะหนึ่งเซนติเมตรจะมีอยู่สิบมิลใช่ไหม อ่าอ๋อ งั้นไม่ใช่หนึ่งเซนนั่นละของผมต้องเป็นแปดมิลนั่นละ อ่าแปดมิลน่ะแปดมิลสีดำมันร้อยเก้าสิบใช่ไหม เอ่อที่ไหนได้เนี่ยสั่งยังไงแบบไหนยังไงได้ครับ ครับ ก็ผมก็จะเอามาใส่เฉยๆก็ก็ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ กะว่าจะเอามาลองดูก่อนว่ามันจะใหญ่หรือเล็กนี่ไง แต่ถ้ามานี่ผมก็จะผมก็จะซื้อมาอีกผมจะมาใส่ ก็ประมาณสองเส้นสามเส้นอย่างเงี้ยคนเดียวอะที่จะใส่อะแต่ทีนี้ว่าเอาให้ผมมาลองดูก่อนว่าแปดมิลเนี่ยคือขนาดที่ผมต้องการไหมอะไรเงี้ย ครับ ผมจะทำยังไงดีตังเฟซเหรอ เออถ้าตังเฟซผมจะให้น้องผมจัดการว่าแบบนี้นี้แล้วสั่งแล้วมันต้องปลายทางมีไหม อ๋อ ถ้าไปทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทก็ประมาณสองร้อย สองร้อยสี่สิบ
แดดร้อนมากทุกคน
เออสองร้อยสี่สิบอืม ถ้าบอกเพิ่ม อ่า ก็ ครับ เดี๋ยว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 ให้ ลืมเอาไม้กวาดมาด้วยนะ
ลมเย็น
กวาดพื้นแล้วก็นอนกับพื้นเลย ใช่ยาริสไหมคันนี้ที่เข้ามา มาจ้องมองแล้วแสดงว่ามัน มันจะเล่นเราแล้ว
ทุกคนได้เวลาเข้างานอีกแล้วครับผม
เออใช่
โอ้พระเจ้า ยอด
ความรักความเข้าใจ ใครจะมีเหมือนฉันบ้าง ล้างงานโดดเดี่ยวลุยมาโดโจไม่ใหญ่โตอย่างใครเขา โอนรถเมล์เรื่อยไป แฟนก็บ่นว่าลำบาก อยากจะขี่เก่ง
ตอนนี้ก็ลำบากจะตายอยู่แล้ว
ให้เหมือนดูโก โทษจะกินยังไม่ม
เราขยะมาทิ้งก่อนทุกคีน อ่ะลุงกรดูมันอยู่ด้วยกันใช่เลย
อ้าวมันต้องอยู่ด้วยกันมันจะไปอยู่ด้วย
มันขึ้นมันขึ้นไปอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยดูเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันสองตัวเลย
เออ เออ ก็พี่น้องไง
เออ
ก็คำว่าพี่น้องก็ธรรมดา
ใช่
จากนี้ไปเราคงต้องไม่มีพ่อแม่มาให้อาหารแล้วนะ ไม่มี
ไม่ได้เอาข้าวอะไรมาโรยให้มันนะ
เออแล้วเราจะต้องเราจะต้องบินฝึกบินฝึกอะไรแล้วจะไปหากินยังไงกัน แล้วใครจะเอาอาหารมาให้เรากินเพราะตอนนี้เรายังหาไม่เป็น
อืม
หนึ่งอย่าลืมอย่าลืมนะว่านกเนี่ย
จริงด้วย
มันมันจะต้องฝึกบินพอมันฝึกบินเสร็จแล้วปุ๊บแม่จะต้องพามันไป
หากิน
หากินว่าว่าจะกินแบบไหนยังไงหาการหากินแต่ตอนนี้มันยังไม่รู้
ใช่ วิธีการหากินอีก
อ่าวิธีการหากินมันก็ยังไม่รู้
แล้วแม่ตอนนี้แม่ไม่อยู่อีกด้วย
อืมแล้วแม่มันก็ไม่รู้ว่าลูกมันไปไหน
เนี่ยแหละ
อ่าจบ
แต่ตอนแรกมันอยู่หน้าบ้านเนี่ยผมมันบินเข้าป่าเนี่ยผมก็
อ่า
ผมก็เดินจับมันยกออกมามันก็เดินไปโน่นอีกคือยกออกมาอีก
แต่ตอนแต่ตอนนี้จบแล้ว คือมันจะต้อง ต้องหิวอ่ะ
ต้องหิวมันต้อง
มันจะต้องหิว
แต่มีตัวหนึ่งที่มันบินได้แข็งแรงมาก
เออ
อันนั้นบินได้แข็งแรง
มันบินได้ไงแต่การหากินยังไม่เป็น
ใช่
ที่แม่ไปเอามาให้กินน่ะมันยังไม่รู้ว่าเมล็ดถั่วเมล็ดอะไรยังไง อ่า ถูกไหมอ่ะ
ใช่
มันก็มีเหตุผลนะที่มันจะต้อง
เห็นป่ะไม้ไผ่ที่อยู่ยอเนี่ยมันไปลงตกอยู่ตรงนู้นผมก็ เดินมองไม้ไผ่เดินไปยกมันออกมา
อีกเนาะอีกไม่นาน มันก็จะไปได้แล้วอะไรแล้ว
ใช่
อ่า แต่ตอน
มันจะรอดปะเนี่ยลุงก่อน
แต่ตอนนี้มันไม่รอดแล้ว พี่เท่ยังไม่เห็นเรานะรู้ไหม
มันต้องรอดสิ
พี่เท่ยัง
ลุงก่อน
พี่เท่ยังไม่เห็นเรานะมองเราเราไปไหนกันวะไปยันนู่นเลยไปยันนู่นเลยไปยันนู่นเลย ไปยันนู่นเลย ไม่ไปเหรอเอาเลี้ยวเอาเลี้ยวไม่ไป
ไม่ใช่ตอนแรกมันกดไปไม่ไปไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เออเหรอ มันจะหมดแล้วล่ะแบตเตอรี่
ไม่ไม่หมดเบ็ดเลยทั้งครึ่ง เนี่ยทุกคนเราได้ทำการจับมันมาเพราะว่ามันตกไปอยู่ในป่าอีกแล้วเดี๋ยวเรามา หาอาหารให้มันกินก่อนส่วนมันยังหากินเองไม่ได้ ไปไหนอ่ะ เก่งมันจะอยู่ผม
มันอยู่ปะล่ะ
อ้าว
ไปไหนอ่ะ
ทำไมดิ
ดูดูมันจะไปไหน ลองเดินลองเดินลองเดินตามมันดู
ดู เอาข้าวกับน้ำมาให้
มันจะไปไหนของมันอ่ะ
เฮ้ยมานี่ มานี่
ไม่สนเลยไปแล้ว
เฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันจะได้กินข้าวได้วะ
จับมันใส่คู่แล้วเอาข้าวใส่ในนั้น
เออ
เดี๋ยวมันกินเองแต่ตอนตอนกลับค่อยมาเอามันออกแล้วแต่มันจะเดินเล่น ไป ไปไปไป
มันบินแน่เก่ง มานี่เร็ว มานี่ก่อน มามา มามามา
ไป ไปไปไป มันจะบินแล้ว
มาใจเย็น มามา
ไป ไป ไป
มา
ไป เฮ้ยไป
มาเร็ว
ไป
เดินมา
ไป อ่ะไม่ไป เออ
บินซะเนาะ
เออ เอ้า
มันจะกินบอสเก่ง
มันจะกินปะเนี่ย
เราต้องป้อนมันเหรอ
ใช่เหรอ มันคำใหญ่ไปป่ะไอ้เนี่ยมันยังเป็นลูกนกอยู่เลยนะ
มันจะกินยังไงวะเนี่ย
แม่มันเอาอะไรให้กินวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
มันกินนมปะเนี่ย มันก็ไม่กินนะจับไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่กิน
เราจะทำยังไงดี
พอเอาออกมันก็เดินหนี
ให้มันอยู่อย่างนี้เหรอปะ
ตาย ไปไหนไม่ได้บินออกก็ไม่ได้
แต่เราวางอยู่ตรงนี้มันก็ไม่กินอีก
ต้อง เอาอันนี้มาอ้อม เอาสังกะสีสองแผ่นมาปิดหัวปิดท้ายให้มันเดินเล่นไปอยู่ในเนี้ย
ให้มันอยู่ตรงนี้อ่ะระวัง อ่ะถ้าถ้าที่เราทำได้อ่ะ นะ เองลองเราลองเอาให้มันจิกน้ำหน่อยดิ มันจะจิกน้ำเปล่าวะ
กินเป็นปะน่ะ
น้ำ
เอาปากมาจุ่มจุ่ม ไม่กินใช่เลย
โอ้
ไปไม่ต้องพูด เนี่ยเนี่ย ไม่ได้
แตงหมดแล้วลุงก่อน
ฮะ
ไม่มีแล้วแตง
พี่อ้วนกินหมดแล้ว ลูกเด็กเล็กแดงพี่อ้วนไปเก็บเก็บเกลี้ยงหมดแล้ว ถึงป่ะ มันน่าจะถึงแล้วนะ
ก่อนมันถึงเปล่า
ถึงอยู่
เดินไปเลย
เหมือนฝนน่ะ
ก่อนเดินไป ถึงแล้ว มีต้นไม้ปะน่ะ มีต้นไม้เหรอ
มีอยู่ ต้นมะพร้าว
ใช่เหรอ นึกว่ามันไม่รอดแล้วเนี่ย ไม่รอดแล้วมั้งลุงก่อน
พูดไปเล่นไป ใครเอามาบังหน้าไว้ล่ะ
เอารอดอยู่นี่นา
มันจะขึ้นกันตอนได้น้ำนี่แหละ
นั่นแหละ